เอา <laughs> บ่าวจันฟอนก็ฟอนก็ <laughs> มาสร้างสีสันพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดี
สบายดีเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนคือเก่ามื้อนี้เนาะก็ได้มาพบพ้อกับทีมงานของพวกเฮาคือเก่ากับทางบ่าวจันและบ่าวลี่ได้เนาะ มื้อนี้ก็ขาดครูดอยเนาะครูดอยก็ติดภารกิจเพิ่นก็บ่ทันมาช่วยภารกิจนี้นํกันเนาะ ก็คือช่วงที่แล้วเนาะ ทางบ่าวลี่เพิ่นก็ได้รับเงิน จากผู้ใหญ่ใจบุญให้ไป มาซื้อเครื่อง จะไปแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อง ให้กับแม่พี่น้องที่ว่าถึก ภัยพิบัติเนาะก็คือน้ำท่วมเนาะก็สุดนี้ทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้รับ เงินจากผู้ใหญ่ใจบุญ ก็มีหลายๆท่านเนาะที่ว่า ให้การช่วยเหลือมาในครั้งนี้เนาะทางบ่าวลีหลังจากที่ว่าบ่าวลีเพิ่นได้รับ เงินบริจาคช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแล้วทางบ่าวลีเพิ่นก็ได้ไปจัดแจงซื้อเครื่องมา ที่ว่าจะเอาไปบริจาคให้กับพ่อแม่พี่น้อง ประชาชนผู้ที่ว่าถึกภัยพิบัติน้ำท่วมเนาะก็มีหลายเคสที่ว่าสุดแล้วเขาก็ยังบ่ได้ไปแจกจ่ายให้มันไปบ่ถึงนะเพราะว่าเส้นทางการไปกันมาก็จะลำบากแน่เนาะก็มื้อนี้เขาก็จะได้ออกเดินทางกัน ไปหาหมู่บ้านที่ว่า รถไปบ่ได้ก็ช่วงนี้ก็ฟ้าแดดแล้วเนาะแล้วก็เฮาก็รถเฮาก็ สิได้เข้าไปฮอดไปถึง ก็จะมี สองสาม หมู่บ้านนี่แหละเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ว่าเฮา เตรียมมาเนาะนี่ มันก็จะ เขาจะได้แพ็คใส่เป็นถุงมาเลยพ่อแม่พี่น้องนี่ มันก็จะเป็นประเภทข้าวสารเป็นมีเป็น
ปลากระป๋อง
บากระป๋องเป็นน้ำดื่มเป็นอย่างนั้นเนาะเขาก็จะได้แพ็คใส่
เกลือแป้งนัว
ใส่เป็นถุงนี่เลยเนาะเพราะว่าก็จะได้ซื้อเอาไปแจกจ่ายบรรเทาทุกข์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่ว่าถึกภัยพิบัติในครั้งนี้เนาะส่วนรายละเอียด ทางเบาลี่เพิ่นจินำพาไปแจกจ่ายจุดใดแน่เนาะ ก็เขาก็คอยไปติดตามรับชมกันอยู่ในคลิปนี้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ออกเดินทางกันต่อเนาะ อ่าคือเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เขาก็ได้เดินทางมาแต่ว่า ใกล้ๆจะฮอดหมู่บ้านเนาะนี่พี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นผลกระทบจาก ภัยน้ำท่วมเนาะ จะนี่จะเป็นทุ่งนา ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านแถบนี้เนาะนี่พี่น้อง น้ำท่วมนี่ฮักตายหมดเลยพี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็นน้ำน้ำห้วยน้ำห้วยน้อยเนาะ จะเป็นน้ำห้วยน้อย พี่น้องนี่ บ่จักโคนบ่จักตมบ่จักไม้บ่จักตอกอย่างไรเข้านาหมดเนาะนี่ที่ว่า เสียหายสมควรนี่พี่น้องเนาะนี่ นักเลยกวาดไปหมดเลยเทปเนี่ยนะนี่ นี่ตัวนี้จะเป็นหัวของชาวบ้านเนาะหัวชาวบ้านล้อมหัวหน้าเพิ่น ว้าพี่น้องแม่ บ่จักขี้เหงื่อมันหยังนี่ จนว่าท่วมลักหัวเลยพี่น้อง ตัวด่านเทิงจะสูงนิดนึงเนาะนี่ ตัวด่านเทิงนะว้าพี่น้องแม่นี่ เขาจะสังเกตเห็นที่ว่าเป็นขี้เหงื่อที่ว่า ไหลมาน้ำน้ำเนาะนี่พี่น้อง ตัวนี้จะเป็นหัวของชาวบ้านล้อมแต่ว่าไปหมดเลยบ่มีเลยเหลือแต่ ลักอยู่หน่อยนึงเนาะแต่เบื้องเทิงนี่ก็ พอเอาได้อยู่เนาะเขาบางส่วนเนาะ แต่ว่า ส่วนทางเทิงนี่ถือว่าหนักเลยพี่น้อง นะ แต่ว่าชุดแล้วนี่เฮามานี่ เฮาจะมาบ่ได้ทางเส้นนี้เนาะเพราะว่ามันน้ำท่วมแล้วก็มีโคลนมีตมหลายรถมาบ่ได้เนาะ ก็ช่วงนี้ก็มันแดดแด แล้วแหละ ก็พอ เฮามาก็ พอเพียงแต่ว่ามาได้แหละคันฝนตกเฮาก็มาบ่ได้คือกันนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิไป ฮอดหมู่บ้านแล้วก็ทางทีมงานเฮาก็สิได้ เอารายละเอียดนำนาผู้ใหญ่บ้านในบ้านเนาะ ว่ามีครอบครัวใดแน่เนาะที่ว่า ถูกผลกระทบร้ายแรงในครั้งนี้เนาะ ก็เฮาก็สิได้แจกจ่าย เครื่องที่ว่าเฮา จะนำเอามาบริจาคในครั้งนี้เนาะ อ๋อพี่น้องไหม ตัวเบื้องลุ่มนี่ถือว่า หนักหนาสาหัสเลยพี่น้อง บ่มีจัก ต้นเลยเข่านะพี่น้องนี่ บ่มีจักต้นเลยพี่น้องนี่ สองสามล็อกนะ พี่น้อง เป็นโคลนเป็นดิน เลยพี่น้องเนาะนี่ ตัวนี้ จะเป็นขี้เหนียวที่ไหลพัดมาน้ำๆเนาะ โอเคเนาะเราก็คอยไปพบกันอยู่ที่หมู่บ้านเพิ่นแหละพี่น้อง สาธุเนาะ น่าสงสารเพิ่นหลายเนาะ พี่น้องเขากำลังสิได้กินเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดที่ว่า เป็นหมู่บ้านห้วยบงเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่ถูกผลกระทบ จากภัยน้ำท่วมเนาะนี่ นี่ก็คือเป็นเฮือนซานบ้านสองของพ่อแม่พี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าน้ำลดแห้งแล้วเนาะ แต่บางครอบครัวก็ยังบ่ได้กลับมาอยู่เทื่อพี่น้องนี่ยังใช้กระแจอยู่ นี่ บรรยากาศเงียบเหงาเลยพี่น้อง น้ำน่าจะท่วมหมดเนาะเขตเทปนี้เนาะ เห็นชาวบ้านเพิ่นเปลี่ยนหยังมาเนาะ โอ้พี่น้องนี่ สบายดีพ่อ
สบายดี
สบายดีเนาะไปยังมา
โอ้ไปเก็บมักมัน
ฮะ
ไปเก็บมักน้ำมัน
เก็บมักน้ำมัน
เจ้า
เอามายังมาขายบ่
เออเก็บไม่ปลาไว้มันเขามาสีมันก็ใครเขา
โอ้เป็นจะได้มักจะได้
นี่มักทุนดาวเนี่ย
โอ้เขาเจ้ามาเก็บ เก็บนี่เก็บเป็นกิโลบ่
เออเขามาเก็บเป็นกิโล
กิโลเท่าไหร่
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าพันโอ้
เจ้า
ทุก ตามแถบนี่มันน้ำน้ำท่วมหมดอ่ะ
โถมเมื่อแหละเขาในเหินก็นี่โอ้
เฮือนเฮือนตัวนี้เข้าเลยอ่ะ
เหินตัวนี้เขาเมื่อแหละนี่
โอ้อันครบ
ขอบมันนั่น
ครบสีดำถึงประตูที่ว่ามันท่วมเลยเนาะ
เออขอบที่ดับทึ่งประตูเนาะ
ปอด ท่วมหลายได้เนาะ
ทำลายโอ้
ตัวนี้ก็ท่วมหมดแล้วกินนี่เนาะ
นี่โถมหมดนะ
ปอเฮือนเฮือนเฮือนตัวนี้ก็ท่วมฮอดฟ้าพวกนี้พี่น้องเนาะนี่ตัวจะเป็นเป็นคราบสีเหลืองนะพี่น้องเนาะ
คืนนี้ก็โถม อืม
นะ อ่าพี่น้องเนาะ
หน้าเขาอยู่ฝักในนี่ผมตายหมดเลย
ตัว โอ้หน้าพอเฒ่าอยู่ฟากในนี่
เจ้าเจ้า
ท่วมท่วมตายหมดเลยอ่ะ
ผมตายหมดเลย
โอ้มันมันเป็นดินเป็นโคลนเป็นขี้ตมมาท่วมหมดเนาะ
มันตายซื่อๆมัน ที่ตุ้มเนี่ยมันทุ่มน้อยได้มันยืนขึ้นนะทุ่ม
ยืนขึ้นท่วมแล้ว มันจักมือก่อน
สีมือ
อ๋อมันยืน
สีคืนสีวัน
โอ้
คันมันทุ่มน้อยมันตายโอ้ปีมันเดียวนั้นมันไม่มีขืนมันทุ่มน้อยมันก็ไม่ตาย
โอ้ เดี๋ยวนี้ถือว่าตายหมดเนาะ
เดี๋ยวนี้มันตายหมดโอ้
โอ้พี่น้อง ปีสิมานี่สิซอกเขาเท่าใดมากินบัดนี้
<laughs> ว่าเลย
<laughs> ป้าพี่น้องเนาะ แถบนี้ท่วมเมิดพี่น้องแต่นา ของพ่อเพิ่นว่าอยู่ฝากในน้ำห้วยเนาะ
อืม
น้ำน้ำ น้ำยืงขังสามวันสี่วันถือว่าเดี๋ยวนี้น้ำแห้งลงแล้วถือว่าเขานี่ถือว่าตายหมดเนาะ
อืมเขาตายหมดแล้ว
อ๋อ <laughs> อ่าคือนี่พอคือว่าทีมงานเราลงมาก็จะเอาเครื่องที่ว่าที่ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นนั่น
อืม
แบกทุน ช่วยเหลือมาเนาะเขาก็ได้นำจะได้นำเอาสิ่งของนำมาบริจาคให้กับ
เจ้าเจ้า
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านผู้ที่ว่าถูกเคราะห์ร้ายภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะเนาะ
เจ้า
เขาก็ ก็อยากมาหลายเทื่ออยู่แต่มันมาบ่ได้เนื่องจากสภาพถนนหนทางนั่นแหละ
อืมคนต่างอย่างคนต่างเนาะ
เนาะ นั่นแหละก็พอดีแดดสองสามมื้อแล้วก็ทีมงานพวกเขาก็ได้จัดแจงซื้อเครื่องนี่จัดเครื่องมาไว้เพราะว่าย่านฝนตกตึม <laughs> อ้าวโชคดีโชคดีพ่อ สู้ๆเด้อ
เจ้า
อันนี้ก็คือเป็นชาวบ้านส่วนหนึ่งที่ว่าเขาเจ้าได้ไปให้ไปสวนมาเนาะ อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เบอร์สองผู้เดียวเดียว อันลูกชายเพิ่นไปอยู่เนาะ
ก็คือตอนนี้เขาก็ได้มาอยู่ที่ว่าเป็นจุดใจกลางหมู่บ้านของบ้านห้วยบงเนาะ
ครอบครัวของลูกชายเพิ่นไปอยู่
ก็คือเดี๋ยวนี้ทางบาวลี่ก็ได้ไปประชาสัมพันธ์
ไม่ออนเจนเนาะต่อไปมันไม่ออนเจน
นำนายบ้านเนาะก็คือเนี่ย จะ อยู่เทิงก็จะเป็นที่ว่า
ไม่ออนเจนปอผู้ใหญ่เนาะ
ผู้ช่วยเนาะที่ว่าจะมาเบิ่งในการแจกเครื่องในมื้อนี้เนาะเดี๋ยวนี้ ทีมงานเราก็นี่
ไม่
จะได้เริ่มแจกเครื่องเนาะ
กองไม่กองจะสุก
นี่พี่น้อง
ฮะ
นี่
ไม่ได้
ตอนนี้เขาก็
เออเฮ้ยเฮ้ยผู้นั้นอัดแทนก็ได้แม่นะนั่นน่ะ
จะได้อ่านอ่านเป็นรายชื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อันนี้เป็นแม่ของไม่ได้นั่นน่ะ
นั่นก็แม่อันเดียวกันเด้
แม่ที่นี่ก็แม่ที่
ก็หน่วยเดียวกันนี่ครอบครัวเดียวกันนี่แม่อะไรที่
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออแม่แหละเออนี่มันแม่ เออ
แล้วผู้นี้เด้
อ๋อ
นี่ยังปะเท้าปะเท้าตังที่ตังเขา
เดี๋ยวนี้มันสองครอบครัวแล้วที่
เออสองครอบครัวแม่แล้วเออ
โอเคจ้า
อ่าแม่นละสองครอบครัวเอาเข้าใจเข้าใจ
ข้าวเอิ้นละเออสองละข้าวเอิ้นละนี่นะ
กาเดี๋ยวนี้เขาโอเคได้แล้วก็
โอเคแล้ว
อยู่บันไดก็ได้เนาะ ขึ้นมาเทิงเต็มที่ผู้เต็มอ่ะ
ขึ้นถึงเต็มได้กันลาย
อ๋อ
บอกขึ้นไปอยู่พี่ก็ได้คันมันเต็มก็บ่ขึ้น
อ่า
แม่นแหละแม่นแหละ
อ่าท้ายบางสวนก็ได้ว่าเป็นยัง
เออถ้ามันเต็มก็บ่ขึ้น
อ่า
เดี๋ยวนี้ถือว่าขั้น
เนาะก็คือ ทางชาวบ้านเพิ่น
<laughs>
อ่ามาเต้าโฮมกันหลายสมควรนี่แหละเนาะ
พอแล้วพอแล้วถ้ามาไปหับทางก็ได้ไป
นี่ก็คือบรรยากาศที่ว่าเขากะเกียมจะแจกของเนาะ อืมพี่น้อง อ่าแดดก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง กะทาง
ไม่กองไม่กองนะจะสุกหน่อยถือว่าอยู่ในครอบครัวมาคนหนึ่งเนาะลูกมาก็ได้
ผู้ใหญ่บ้านมันก็ ได้เปิด โทรโข่งอ่านรายชื่อแต่ละครอบครัวให้มารับเอาเครื่องนำทีมงานของพวกเฮาเนาะ นี่ นั่นนี่ก็ทางในบ้านมันก็
ท้าวเสาท้าวเสานางอินแก้วท้าวเสานางอินแก้วต่อ
จะได้เอิ้นเอาเนาะ
ได้
นี่พี่น้อง
ไปเนาะ
แล้ววะ แม่แล้วหับหับแทนเนอะพุทธิกินะ
เออเอาแท่นก็ได้นางเท้าเสียไม่กองอ่ะ
ตัวไหน อันนี้บ่ เอา สู้ๆเด้อ
ขอบใจไปเลยโอ้
ขอบใจ
เออ
เอาโดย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 
เอาผู้ต่อไป
<laughs>
ขอบใจปันพรไปเลยไปเจ้าหวานได้ก็ว่าไปปันพรก็ไปใส่พรไปแหละ
อ่านอ่านอ่านรายชื่อต่อไปเป็นนี่น่ะ
เออไม่เป็นไรเอาละเอาได้ได้
ปล่อยพ่อ
<laughs>
เอาแล้วก็มีปันพรคุณโอ้
ให้แห้งดี
ขอบมกขอบใจมีชังก็ว่า เออนางอีแก้วต่อไป เข้าไปแม่เข้าไปแม่เข้าไปครับแม่
เอาแล้วนี่เอา เช็คดูนะ
ไม่อุ่นนางเศร้าไม่อุ่นนางเศร้า
อืม เขาเจ้าจะได้อ่าน
ไม่อุ่นนางครับเศร้า
เป็นรายชื่อตามระเบียบเนาะเพื่อความ
ไม่คำเจนเนาะ ไม่คำเจนนางแสงเจน
เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ
ไม่คำเจน
เมื่อชาวบ้านก็ฮ้องชื่อกันก็ เออแม่เฒ่า
เอาสู้ๆนะไม่เท่าเนอะ
แม่เฒ่าเพิ่น
มันตลกได้เป็นแบบของเรานะ
<laughs> แม่เฒ่าเนาะ
ไม่ชี้ท้องเนาะไม่ลงเนาะ
แม่เฒ่าเพิ่นดีใจหลายเนาะ
ไม่ลงปล่อยปานหัว
นี่
เดี๋ยวไป เอาไอ้ปานมาหับก็ได้เอาลูกมาหับก็ได้
เหตุการณ์ชุลมุนเลยพี่น้องเนาะ
เอาเลยแค่นี้ โดย
ฮ่า
ไม่ต้านไม่ต้าน ไม่ต้านอยู่บ่ ไม่ต้านมาอยู่ขับไปจุด เท้าแก้วนางอ่อน พอไม่คำใส่เขา
มาเด้อมาเด้อ
ไม่ก้อนนางบุญไม่ก้อนนางบุญ มันจัดไปเอาไปเข้ามาได้ ลงไปลงไป
เออทำมาทางก็ได้ เออ
ท้าวสีไลนางคามท้าวสีไลนางคาม
เนาะ
สีไลนางคาม พี่น้องอีมาเอาก็เอาเอาหับแต้นก็ได้หับตานก็ได้
ไม่ได้ถาม
เออจดไปแล้วเลยสีไลนางคามกันนะ
เอาแล้วมาแล้ว
อืม ตั้งนั่งกล้องนี่มันไปเจ้าแล้วเนาะ เท้าเต้าเนาะ เท้าเต้านางคำเท้าเต้านางคำ เอาไปเฮินเลยเออพี่ยังไป
เนี่ยขายหูดี
ได้ เออแหวนเกินน่ะ
ไอ้วันนี้แถวขายหูแค่นี้
เฮ้ยท้าท้าแซงท้าแซงเอาป้ายนี่เกินมาก็ไปเถอะ
ได้เราก็อยู่นี่เกินพากันเกิน หมดแล้วก็ป่วยมา
แม่ ท้าวสุมพรท้าวสุมพรนางแป้งเนาะ ท้าวสุมพรนางแป้ง ไม่จันคุณไม่จันคุณ ไม่จันคุณ นานน้อยเนาะ ไม่แป้งวันนาไม่แป้งวันนา ไม่แป้งวันนามา
ไป
ไม่กู้ไม่กู้นางเจนดา
เจ้าว่า
ไม่กู้ไม่กู้
ว่าดอก ดอกทั้งมาขังตังนี่โอ้
ไม่กู้ไม่กู้ ในการหับคือหับของก็มียังก็อวยพรเนาะขอบอกขอบใจเจ้า ชะท่าคนแน่เนาะ ถือว่า
แล้วบอกให้บุ้งมาเอาอ่ะ
ท้าวพาย ท้าวพายท้าวพายนาง จันนางสมศรี
ทิววันนี้ทิววันนี้นี่
เนี่ยมาแล้วมาแล้ว
ขอบใจขอบใจ
หมดแล้วเนาะสามใบนะ หมดแล้ว เอาต่อหน่วยสองเด้อฟังเด้อ หน่วยสองนี่ไม่แสงนางธรรม ไม่เสานางบุญไม่เสานางบุญ ไม่เสานางบุญเด้อ ไม่ชิทุนกันแหละไม่ชิทุนกันแหละ ไม่พายจันดี ท้าวฟอง ไม่พายจันดีท้าวฟอง ไม่พายจันดีท้าวฟอง ท้าวฟองเด้อ
จะเข้าคง มาบอกเพื่อนแล้ว มาอยู่บุก
ถ้าฟ้องจุดก็อยู่ประมาณ
ก็ได้ ก็ได้ขึ้น บอกขึ้น
ไม่ที่เนาะไม่ได้เนาะ ไปไม่ได้ ไม่กองนางจัน ไปปิ้งกันเด้อไปปิ้งกันเด้อ
เอาครับเอาลูกลูกเสือ
ไม่กองไม่กองมาเนาะ ไม่จอมปิ้งไม่จอมนางปิ้ง
แดดร้อนได้พี่น้องเนาะ บรรยากาศแจกเครื่องนะพี่น้อง <laughs> กำลัง แต่งกล่องกันพี่น้องเนาะ
ท้าใจท้าใจ
แต่แล้วก็สิได้ไปซอยเบ้าจันนี่แจกเนาะ
ท้าใจนางทำ ไม่จันนางลาไม่จันนางลาพอสุพรเนาะ ไม่จันนางลาพอสุพรมาดูมามาดิ ท้าคำผิว ไม่ชุก ไว้แก้ว ท้าคำผิวเด้อ ถือว่าหน่วยสองเนี่ยมุด ท้าคำผิวนี้เนาะ เอาต่อไปเป็นหน่วยสามเด้อ ไม่สองนางมุนไม่สองนางมุน ไม่สองนางมุนมามา ไม่ใสนางแก้ว ไม่แก้วนางกอง ไม่ใสนางแก้ว ไม่แก้วนางกองลูก เออปอไม่นิ่งครับปอไม่นิ่งครับ
บรรยากาศในการแจกเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ
เอาดีไหมเขามุ่งเขามาพบกันนี่แหละ
ชาวบ้านก็ได้มากางขนมให้บ่าวจันกับบ่าวลีเนาะแจกเนาะเพราะมันแดดร้อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่
นี่สามคนอยู่ขนมเดียวกัน
เบอร์ไหนในการแจกนี่แจกพี่น้องพี่ของคู่เลยไหน พี่น้องขึ้นเลยไหน ไม่ว่าจะได้กับพี่น้องสอง
อาจะได้ก็สู้ๆนะพี่น้องเนาะสู้ไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งมองเนาะไม่อุ่นหืน
ทางด้านเทิงนั่นก็จะเป็น
ไม่อุ่นหืนเนื้อ
ทาง ที่ว่า
เท้าอ่อนนางแพ
หน่วยงานรับผิดชอบของบ้านเนาะพระเจ้าก็ได้
เท้าอ่อน
จัดแจงอ่านไปตามรายชื่อเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อความเป็นระเบียบในการแจกเครื่องพี่น้อง
ไม่ซุ้มนางแตนเนื้อ ไม่ซุ้มนางแตนมาอยู่เนาะ
น้ำท่วมตายเมื่อเนาะ
ท้าวพิง ท้าวพิงนางเท้า
นี่พี่น้องเนาะ ความร้อนนะ กะทางหน่วยงานของบ้านเขาก็จะได้แต่งตั้งประเภท เป็น สหพันธ์บ้านเนาะให้มากางกันโฮมให้กับทีมงานของพวกเฮาเนาะในการแจกเครื่องพี่น้อง ก็ถือว่า ชาวบ้านเขาก็เขาเจ้าก็ ให้ความสำคัญ กับทีมงานของพวกเราหลายเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้อง นี่ ฮ้อนเนาะ
ใบเงินใบเงิน
พี่น้อง
ใบเงินดูบ่ใบเงินดังคนดี
หลายหลายเลยพี่น้องเนาะ
อันนี้เอาสองถุง คุณเท่าปันป้อนคนนี้เด้อ
แม่แม่เฒ่า เอ้ แม่เฒ่าเพิ่นลืมขอบใจพี่น้องขอบใจน้ำลังเอา <laughs> เป็นจะได้บ่จันฮ้อนบ่
บ่
วะเพิ่นว่าบ่ฮ้อนมีคันห่มไปเนี่ยพี่น้อง
ไม่ซุกนางปันไม่ซุกนางปัน
พวกเฮาก็จะได้เปลี่ยนกัน ย้ายเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันแดดฮ้อนนะตอนนี้ทางบ่าวจันก็จะได้ออกมาเป็น มือกลองเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ซีวง
บ่มีแต่ไปบ่อยู่กับที่ฟ้าทางในบ้าน
ช่วงนั้นน่ะ
สองครอบครัว สองหลังคาเรือนเนาะ
ท้าวกัญญาท้าวไส้ ท้าวกัญญาท้าวไส้
โดยโดย เอาเลย
ไม่แก้วเอ้ย ท้าวอุ่นแอน
มาทางใดก็มีพี่น้องเนาะว่ามันอยู่อยู่ใจกลางของบ้านเลยพี่น้อง มาทางนี้ก็มี
ข้าวแก้วบุญมีนี่เนาะ ไม่พุ่มมีไม่ปิ้ง ไม่พุ่มมีไม่ปิ้ง
วันตังอ่ะ
เรามาหาแม่ไปปิ้งแม่
น้ำน้ำกระปากน้ำ
ยายตุ๊ ตุ๊
น้ำน้ำนี่โลก นี่ตามมือ เอาแม่ เอามือ ต้องเห็นต้องเห็น
เอาไปเดือหกเด้อ
เอามา
ไม่ปิ้งนักแสง
ไม่ปิ้งไม่ปิ้งนะไม่ปิ้ง
โดยโดย
ไม่ปิ้งนักแสง นานจอมนานจอม
ไม่ต้องเห็นหรอก
นานจอม
ไปหาแม่บ้าน
ไม่แดงไม่แดง
นี่ได้แล้ว
มาเด้อ
นานคัน
นั้นคันก็มากเกินกะ
นานคันเด้อ
มีวันอยู่นี่ อยู่
ไปยอ
โต้
คุณพ่อจะครอบคุณเลย
ขอเจ้าภาพเรียนได้มาสู่ เออข้าวสารอาหารแห้งเนาะเออให้มีตอนนี้ไปบ้านกระทบที่ว่าน้ำท่วมของก็ให้มีแล้วก็ขอให้อันผู้ที่
ทำไมทำไมเขาเราทำบุญ
แจกข้าวสารอาหารแห้ง
ทำบุญนางซุกทำบุญนางซุก
เฮ้ยเรา คุณมาซุกมาแน่
นางจันนางจัน ไปนี่
สบายก็ได้
ไปนี่นางร้อน
วันนี้เอาหาพรเต็มที่คนนั้นเลย
ไปนี่นางร้อน ไปแสงตาลแสงตาล แสงตาลทำที่
ร้านเออ มายายผู้ตกผู้อยากผู้อยาก เออมันได้อยู่ที่มีแห้งทุกคนทุกคนเออมือมัน พ่อเดินต่อ
แรงนะครับเด้อ
ไหนวะ โอ้ได้สองถุง
เอาได้เอาได้
ตอนนี้ให้
เดินทางมาฮอดหน่วยเจ็ดแล้ว
เนาะฮอตหน่วยเจ็ดแล้วตอนนี้นะก็คือให้ทางบ่าวจันกับบ่าวอ้วนเนาะเป็นผู้
แล้วนะครับ
อ่าช่วยกันเนาะเพราะว่าเฮาผู้เดียวก็ยายยายยายบ่ทั่วบ่ถึงยายบ่ร้อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามันหลายคนแฮงเนาะ แน่ ก็ดีแต่ว่าทางชาวบ้านมันก็เอาคันโฮมมากางให้เพราะว่าตอนนี้ตอนบ่ายโมงเนาะประมาณบ่ายสองนะ ก็ฝนไอ้ฝนก็ถือว่าแดดก็ถือว่ากำลังร้อนเนาะ แต่ทีมงานเขาก็สู้บ่ถอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าเอาบ่แหงบ่ได้ดู
ไม่พอนนางบุญ
ไม่พ่อนางบุญมามาเหมือนกันแม่บดินมา
ไม่ลานางสอน
เวลานางซ้อน
ไม่ข้าวนางบุญ
ก็เริ่มย้ายไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง จนกว่าจะสำเร็จ
โอ้ยไม่มาของยักษ์หมูทุกคนนะ
เอาไปมันช่างไหนดิ
ก็ย้าย
เอาไปเขาซักเลย
โอ้ดีใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่เฮา เนาะแต่เป็นส่วนหนึ่งในการให้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เขาเล่นอะไร
ไม่นอนนางฟองไม่นอนนางฟอง ไม่ต้อง โอ้ยมือห้องอยู่เลยลูกสาวห้องที่ปอเลย
ไอ้ท้องทุ่งเลยสาวเลยสามหมักเลย
ได้ดีได้ดีคุณเด็ดคุณรักเหรียญให้คุณใบเหรียญปันเด้อ
หับเอาพรนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อวยพรเด้อ <laughs> อวยพรให้เด้อ โด <laughs> ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว <laughs> อันนี้อันนี้คลิปเบ้าเบ้าวัดนี่
ไม่แก้วคำนาง
เอา <laughs> เบ้าจานฟอนก็ฟอนก็ <laughs> มาสั่งชีสันพ่อแม่พี่น้องเนาะ สร้างสีสันเพิ่นตลกให้เบิ่ง
สองก้อนมาเลย
<laughs>
อ่อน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 
มือขึ้นโฮมกับเมื่อยได้พี่น้องมือขึ้นโฮม
เอกเขาเอกโทรโทร
สู้ไปน้ำกันได้พี่น้อง
กูจีเขาหวานไปเลย เนี่ยมันพูดถึงเดือนนั่นน่ะ
บ่ใครบ่ใคร
บ่มี เออจดอันขายให้ผมขายกันนะมาแล้ว กัน นางเก่งไข่
เออจะแห้งเอามึงเลย
ไม่พายนี่นะไม่จ้อยไม่จ้อย
พายนังลึก
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ในการแจกเครื่องในมื้อนี้เนาะก็ถือว่าสำเร็จไปเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจะได้เบาจันแจกเครื่องนะ
ฮ้อนถือว่า
ฮ้อนสุดอ่ะปาโถเบิ่ง
แต่ว่าดีแต่ว่ามี
เขาก็มาหลายอยู่แถวบ้านเขาส่วนหลายก็มีจำนวนนึงที่ว่าเขายังไปให้ไปสวน
อ่า
แต่ว่าเขาก็ยังมา
มีบางภาคส่วนก็บ่มาไปให้ไปสวนเนาะ
แม่น
นะทีมงานเราก็ดีเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้นะ ก็ถือว่า สมบูรณ์แบบเนาะในการแจกเครื่องมื้อนี้เนาะนะทีมงานเราก็เมื่อย เมื่อยเลยพี่น้อง ก็ แดดก็ฮ้อนแดดละก็ดีอกดีใจเนาะที่ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าในการช่วยเหลือเนาะก็หลังจากที่เอามาเครื่องแล้ว ได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านแล้วก็ดีใจไปนำมันหายเลยเนาะความอิดเมื่อยเนาะ เราก็ต้องสู้ไปนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่อ้วนก็ สำหรับคลิปนี้ก็แสดงมาตอบน้ำฟักพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนี่ได้ติดตามรับชมนำกันไปซ้ำนี้ก็เนาะ เราก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสเฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ เฮาสามคนก็จะได้ขอตัวลาท่านผู้ชมก่อนเนาะ สบายดีพี่น้อง
โอ้เมื่อย สบายดี
เมื่อยหลายเนาะเบาลีเนาะ
เมื่อย